ให้มองเห็นว่ามันน่ากลัวน่ากลัวที่มันจะไปเป็นอย่างนี้อย่าให้มันเกิดขึ้นอย่าให้มันเป็นขึ้นให้ได้เลยทีเดียวที่จะเป็นเจ้าตัวอย่างนี้ไอ้ความหล่อเหลา น่ารักน่าชมเนี่ยมันจะหายไปหมดในขณะใดที่ไอ้สิ่งนี้เกิดขึ้นในจิต เรื่องของปฏิจจสมุปบาทอย่างที่เราได้เคยพูดกันแล้วนะคะว่าเป็นธรรมะที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา เป็นธรรมะขั้นลึก เพราะเป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ในเรื่องนี้ ฉะนั้นจึงมีความละเอียดลึกซึ้งมากทีเดียว เราไม่สามารถจะพูดเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยให้เป็นที่เข้าใจได้ภายในเวลาจำกัดที่เรามีอยู่อย่างนี้ปฏิจจสมุปบาทก็คือแสดงถึง สิ่งซึ่งอาศัยกันและเกิดขึ้น สิ่งที่เป็นเหตุสิ่งที่เป็นผลเมื่อมันปรุงแต่งกันแล้วมันก็มีสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นที่จะแสดงให้เห็นชัดในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทก็เพื่อจะชี้ให้เห็นว่าทุกข์เกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็ทุกข์นี้ดับลงได้อย่างไร ทั้งหมดมี12อาการ อาการแรกที่เป็นต้นเหตุ หรือเป็นรากเหง้า ก็คืออวิชชา ที่แสดงถึงอวิชชาคืออะไรคือสภาวะของจิตที่ปราศจากความรู้ในสิ่งที่ควรรู้ เราพูดกันละเอียดแล้วในคราวก่อนนี้นะคะว่าสภาวะของจิตที่ ปราศจากความรู้ในสิ่งที่ควรรู้นั้นมันเหมือนสภาวะของความมืดที่ครอบงำจิตทำให้จิตนั้นไม่รู้ว่าจะทำอะไร ถึงจะถูกต้องจะไปทางไหนถึงจะไม่ชนนั่นชนนี่ แล้วก็อวิชชาที่มันครอบงำจิตเนี่ยมันก็มีอิทธิพลทำให้เกิดสังขารสังขารในที่นี้ก็คือการปรุงแต่ง คิดไปเรื่อยไม่หยุดเลยอย่างที่พรเคยถามว่าทำไมนะจึงจะหยุดคิดถึงอดีตได้ ไปเดี๋ยวมันก็คิดไปถึงอนาคตนี่แหละมันสังขาร
ค่ะ
มันปรุงแต่งไปเรื่อยๆมันไม่รู้จักหยุดแล้วก็พอปรุงแต่งไปเนี่ยจิตทำงานหรือเปล่า
ทำครับ
ทำค่ะ
ทำงานมากเพราะฉะนั้นที่เราเสียพลังไปวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะบางครั้งไม่ใช่เพราะทำงานทำการ เนี่ยมันเสียไปเพราะว่านั่งคิด คิดปรุงแต่งไปต่างๆนานานั่งอยู่เนี่ยแต่ตัวไปรอบโลกเลยมันเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนเดินทางทางกายยังได้พักแต่เดินทางของจิตนี่ไม่ได้พักเลยนี่คือสังขารเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก และสังขารนี้ก็มีอิทธิพล ทำให้เกิดวิญญาณวิญญาณนี่ก็คือการรู้ การตามรู้รับรู้วิญญาณนี่ก็มีอิทธิพลทำให้เกิดนามรูป นามรูปก็มีอิทธิพลให้เกิดอายตนะ อายตนะนี่มันก็เป็นสิ่งที่ เชื่อมต่อ ติดต่อ เป็นสื่อ มีอายตนะสองอย่าง คืออายตนะภายใน มี6อย่าง ตา ห
ตา หูู
จมูก
จมูก
ลิ้น กาย ใจ ในบรรดาอายตนะทั้ง6ภายในทั้ง6นี่คิดว่าอะไรสำคัญที่สุดคะ ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ
ใจ
ใจ
ใจสำคัญที่สุด
ใจ
ทำไมจึงสำคัญที่สุด เพราะใจ
เป็นที่รวมทุกอย่าง
ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นที่ไหนล่ะคะ
จิตใจ
ใจ
มันเกิดขึ้นที่ใจ จะรู้สึกสุขทุกข์ชอบไม่ชอบ พอใจไม่พอใจ มันอยู่ที่ใจทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการที่เราจะพัฒนาจิตก็คือการฝึกใจ ฝึกใจของเราให้รู้จักหยุด ให้รู้จักเงียบ หยุดอยู่กับอะไร หยุดอยู่กับสติ เงียบอยู่กับปัญญา คือหมายความว่ามีสติและปัญญาที่จะรู้จักคิดค้นหาความจริง เพราะฉะนั้นถ้าจิตใจคือใจนี้ได้รับการพัฒนา จนรู้ว่าสภาวะของความเป็นจริงของธรรมชาติคืออย่างไร มันก็จะสามารถเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งสักว่า